รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
โดดเลย โดด เฮ้ย เป็นไรพี่ วิ่งหน้าตาตื่นมาเลย
โอ้ยคนเป็นคุกกี่รันผมหมายถึงหมาตัวนู้น โอ้โห
โอ้ใจเย็นใจเย็น เกิดอะไรขึ้นพี่
เมื่อกี้เนี่ยฉันไปเดินเที่ยวเซ็นทรัลมา
เออ
ขากลับฉันเดินขึ้นสะพานลอย ไปเจอเด็กช่างกลสองคน มันจะไถเงินฉันเว้ย มันชักมีดออกมาสองด้าม
สองเล่ม แล้วสองด้านนี่ใช้กับปากกา เออเออ แล้วควักมีดมาเป็นไงพี่
ฮึมันไม่รู้หรอกว่าฉันน่ะเป็นนักมวยเก่า
โอ้ยสุดยอดเลยรถเพี้ย
ระดับพี่แล้ว ไม่เหลือ
โอ้ยพวกช่างกลใช่ไหม
ตังค์ในกระเป๋าเนี่ย มันเอาไปหมดเลย ควักให้ยังไงเห็นด้ามมีดแล้ว โอ้ยไม่มีตังค์กลับบ้านด้วยเนี่ยค่ารถเมล์ก็ไม่มีขอยืมตั้งสองแสนเนี่ย
โอ้ย รถเมล์บ้าอะไรสองแสน
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย ครีมชุดผิวหน้ากระจ่างใส สมุนไพรสบายนาง ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณ ผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ
มากันที่นี่ทำไมเยอะแยะ เดี๋ยวคุณนายเขาก็รู้หรอก
ดูมันท
เดี๋ยวเขาจับได้หรอก
เหรอคุณนายรู้ครับ
ไอ้เฮิม
โอ้พ่อ
หัวกู
พ่อผมผมมันตรงนี้ครับพ่อ
พ่อมึงนะ
โทษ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 
อ้าวอ้าวเออทางโน้นไป
แกกลัวคุณนายรู้ หรือว่ากลัวผัวคุณนายรู้กันแน่วะ
อย่าพูดดังสิเดี๋ยวเขาได้ยิน
อย่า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 ฉันเนี่ยอดทนกับแกมามากแล้วหนีมามีความสุข มาเสวยสุขกับอยู่คนรวย ทิ้งฉัน พ่อแม่ แล้วก็ลูกของแกเนี่ยเกาะฉันกิน
ครับ
จนฉันหมดเนื้อหมดตัวแล้ว แกรู้ไหมไอ้พวกที่เกาะกินเนี่ยเขาเรียกอะไร เขาเรียกไอ้เห็บ
นี่ อย่าชมกันซึ้งๆนะสิ เอาเขาด่า ด่าเลย
ฉันด่า ฉันประชด ฉันด่า แกเนี่ยเปรียบเสมือนเห็บที่เกาะอยู่เลยเห็นไหม
ไอ้เฮิมเห็บแล้วก็กับมานี่กูคน ไอ้เฮิม
พ่อจะขอโทษฉันเปรียบเลยให้มันฟัง
ไม่ได้มาเปรียบที่หัวข้าหรอก
เนี่ย
เข้าใจไหม
สรุปมานี่จะจะมาเอาเงินใช่ไหม
ใช่ไอ้หนู แม่ต้องการเฮินไปจัดหานแล้วแต่งตัวให้งามต่างหากลูก อะไรล่ะอะไร
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
นี่ฉันคิดว่านะ พวกพี่อะคิดผิด เพราะว่าคุณนายเขาขี้เหนียวเขาไม่มีทางที่จะให้พวกพี่มาอยู่ด้วยเอาเงินมาให้พวกพี่หรอก
คุณนายขี้เหนียวไม่เป็นไร แต่ผัวคุณนายเนี่ย ฉันรู้ดิมันมันแอบชอบแกอยู่ ถามจริงๆอ่ะ มีอะไรกับมันหรือยัง
สองที ยังยังไม่ได้มีอะไรเขาคุณผู้ชายก็ถือศีลอยู่
นี่ถือศีลน่ะพอกลางวันเนี่ยเดินจงกรมพอกลางคืนกูเห็นขึ้นไปนอนข้างบน นอนจงกรม
ดีเหรอลูก
ไม่ต้องพูดมากทำไมแกไม่จัดการ แล้วแกก็จะเป็นคุณนายขึ้นมาเอง
เฮ้ย ไอ้อย่างเงี้ยมันเป็นการแย่งลูกแย่งผัวเขา มันไม่ดี
โอ้โห อยู่ๆก็ธรรมะเกิดขึ้นในใจ
ไม่ดี
เข้าใจไหม
ไอ้หนูลูกแม่ เองต้องตัดสินใจนะลูก เพื่อความสบายของลูก เพื่อความสบายเพื่อความสบายของลูกเอง เองจะกล้าทำไหม จะกล้าทำไหม
จะไม่กล้าหรอกแม่
มึงไม่กล้า กูกล้า กูทำเอง
อีออนคิดจะไปทำอะไรเขา
อ้าวก็ลูกมันไม่กล้าทำอะ
อีหนูทำเถอะเพื่อพ่อ ก่อนที่แม่เองจะไปเป็นของคนอื่น
เห็นไหม
หวงไงหวงไง
เห็นไหมหวงแล้วใช่ไหมหวงแล้วใช่ไหมฮะ ของดีติดใจแล้วใช่ไหมหวงแล้วคนอื่นใช่ไหม
พูดอายเขา
ว่าไง ว่าไง คิดดิ
ก็ได้จ้ะ ฉันน่ะ จะเป็นคอสอคอเอง
เฮ้ย
อะไร อะไรวะ
เป็นอะไรคอสอคอ
คืนความสุขให้กับครอบครัวไง
ใจหายทำไม่ได้แล้วกัน
ตกลงจะคืนความสุขให้กับครอบครัวเรา
ใช่
เออครอบครัว
แต่ว่า แต่ฉันจะทำยังไงต่อไปอะ
ทำยังไงอะเหรอ
จะไปไหนอะ
พ่อไปไหนครับ กล้องไหนกล้องไหน เรื่องเนี้ยไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวฉันเนี่ยจะเป็นคนจัดการเอง
อะไร อะไร อะไร
เล่นกล้องคนเดียว
โอ้เลิกขอเล่นด้วย
เดี๋ยวฉันจัดการเอง ไม่ต้องห่วง
เออเออเออ
แป๊บนึงนะจ๊ะได้ยังพี่แจ้
ใจเย็นๆเรียบร้อยแล้ว
เอาเดี๋ยวใส่ถุงให้ลูกค้า
อ่า นี่น้ำร้อนๆเลยนะ อ่าสี่ถุงนะ อ่า เรียบร้อยแล้วอ่าจ้า ขอบใจนะจ้าอืมครบโอ้โห นี่แม่คุณเอ้ย นี่ให้เงินแบบนี้ฉันต้องไปใช้ที่ญี่ปุ่นไหมเนี่ยฮะ
ทำไมอะพี่แจ้
เอ้า ก็ดูเนี่ยมันมีโดเรมอนด้วยเนี่ย เนี่ย
ใช่หรือเปล่าดูซิเป็นเงินญี่ปุ่นหรือเปล่า โอ้ย อันนี้ไม่ใช่เงินญี่ปุ่นหรอกมันอุ่น
รู้ได้ยังไงถ้าเงินญี่ปุ่นล่ะ
มันต้องเย็น
อ่าอ๋อ อ๋อ เงินญี่ปุ่นเย็น
อ่า
เออ งั้นเอาไปแช่ช่องฟิตอ่า อย่าให้แข็งนะ เหมือนจะมันจะไม่เป็นญี่ปุ่น
ขอบคุณ
ไปได้แล้ว
นะคะ
มายืนตัวเตี้ยอยู่ได้
ข้ามฟากจะเรือข้ามฟากท่านละ 20 บาทครับ เรือเราขับเนิบๆ โดยกัปตันเติบครับผม เรือครับน้องๆน้องๆน้องครับโทษโทษโทษมาทางนี้ครับ มาทางนี้ครับ อย่าใช้สะพานครับ ใช้บริการเรือข้ามฟากของเราดีกว่าครับ
เอ้าทำไมสะพานข้ามไม่ได้อะพี่
สะพานมันชำรุดครับ
เอ้า ก็ผู้หญิงคนนั้นเมื่อกี้ยังผ่านมาอยู่เลย
เพิ่งชำรุดเมื่อกี้นี่เองครับผม ใช้บริการเรือข้ามฟากของเราครับ คนละ 20 บาทครับ ลงเรือเลยครับ เดี๋ยวกัปตันเติบจัดการให้ครับอ่าค่อยๆนั่งนะครับผม อย่าเอาแขนออกข้างนอกนะครับ อันตรายครับผม พร้อมแล้วนะครับ สตาร์ทเรือ
ขามาแล้วพี่ นี่เลยจ้า มาเร็วช้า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 ๆค่อยๆเทียบท่า มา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 เออ เฮ้ย เดี๋ยว ไอเติบ
ครับผม
สงสัยมานานละ
ครับ
ถามจริงเหอะแกมีอาชีพเรือข้ามฟากเนี่ยทำไมแกไม่พายวะ
พายไม่เป็นครับผม
มาทำทำไมเนี่ย
เอาทำเป็นบริการตกทอดมาจากคุณพ่อคุณแม่ครับ
อ๋อ
ครับผม
เท่าไหร่ครับ
ตังค์ครับ ตังค์ครับสี่สิบบาทครับ
เท่าไหร่ อ๋อ รับบัตรเครดิตไปครับ
รับบัตรไว้จะบ้าละครับสี่สิบบาทจะมารูดบัตร เอาเงินสดนะครับ
เงินสด
ครับผม
อ่า
นี่ครับ
สี่สิบเกินหกสิบครับ เกินครับผม
อืมใจดีนะเนี่ยเชิญที่ร้านก่อนจ้า
ครับผม
อะเรียกเขาก็กินนะอืมเฮ้ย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 หนวกหูมากเลยเครื่องมึงเนี่ยเบาๆหน่อยได้ไหมวะ ก็ไปทำทำไมท่อท่อมันเบาๆอะไปทำไปคว้านให้มันดังซะอย่างนั้นอะทีหลังทำเบาหนวกหูเว้ยเฮ้ยเครื่องมึงอะเฮ้ยดับเครื่องก่อนแล้วคุยกัน
ว่าอะไรนะครับพี่
โอ้โห นี่เองไม่ธรรมดา นี่เครื่องนี่แรงจนตามงแดงเลยนะเนี่ยฮะ
ครับผม โอ้ นี่ถ้าพี่ไม่ทักนี่สงสัยน้ำมันเครื่องผมหมดนะครับผม
เออ เองจะไม่ต้องไปเองไปเปลี่ยนเครื่องใหม่ เอาเครื่องแบบนิ่มๆเบาๆ
ครับพี่
ไปไปแน่ มีดิฟซะด้วย มีดิฟซะด้วย
น้ำเย็นๆจ้า
เอออ่า
น้ำเย็นๆก่อนนะจ้า
ขอบคุณ
อันนี้จ้า
ขอบคุณครับ
แหมมาเที่ยวตลาดน้ำกันเหรอจ้า
มาตีกอล์ฟครับ
จะบ้าเหรอ มาตีกอล์ฟได้ยังไงไม่เห็นมีถุงกอล์ฟเลย
มี
ฮะ
นี่ไงถุงกอล์ฟ
เดี๋ยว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 ถุงกอล์ฟอะไร
กอล์ฟแก๊ป
แฮ่ ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดย Diamond Blue ผงเงาบัวผสมผงใบสะระแหน่ตราหมอเสง มีทั้งชนิดน้ำและชนิดเม็ด
นี่หน้าไม่คุ้นเลยอะเป็นคนที่ไหนล่ะจ๊ะ
เป็นคนทุกที่ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นคนจังหวัดอะไร
อ๋อ กทมค่ะ
กรุงเทพมหานคร
กลางทุ่งมหาสารคาม
ว้ายโอ้มาเที่ยวไกล
น่ารักอะอุ้ยตายแล้วนี่ เห็นงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งกัน เป็นแฟนกันเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
อุ้ยแต่งงานหรือยัง
ยังไม่แต่งค่ะ แต่ว่าได้กันเฉย
เดี๋ยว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 ไอ้ไอ้ที่ว่าได้เนี่ย ได้อะไรคะ
ๆอ๋อได้คุยได้คบได้ได้หัวใจของกันและกันค่ะ
อ๋อโอ้ยดีเลยนี่เป็นคู่รักเนี่ยชอบสอน ตามภาษาคนอาบน้ำร้อนมาก่อน
อ๋อ แล้วเป็นไงครับ
ผิวพองสิอืมเป็นคำเปรียบเปยแหม
อ๋อ
ช่างเล่นมุกอย่ามาจับทำผัวซะนี่ อ๋อลืมไป อย่างนี้ชอบสอนจ้า นี่ก็เป็นคู่รักเหมือนกันแต่งงานกันมาหลายปีละ คู่รักเนี่ยมันก็จะมีกระทบกระทั่งกันลิ้นกับฟันเป็นของคู่กัน เอาอย่างนี้พ่อหนุ่ม วันไหนทะเลาะกับแฟนเนี่ยนะ ว่างๆก็มาหาป้าได้
โอ้ป้าจะให้คำปรึกษาเหรอ
เป็นเมียแทนให้
ฮะ
เอ้ยอะไร
อะไร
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 คุยกับลูกค้า
คุยกับลูกค้า อือหือนี่นี่สนใจนิดนึงแหมชอบนักไอเด็กๆขาวๆตี๋ๆแบบเกาหลีนี่
อืม
นี่ดูอย่างพี่ นี่อึบปะอึบปะอึบปะนี่
แหมทำเป็นคุยทำเป็นอวดไม่ต้องอวดเลย
มา
เด็กรุ่นนี้เนี่ยนะเขาไม่มีกล้าม แต่เขามีแรง ไอเราน่ะ ไม่มีแรงมีแต่กล้าม
บัดแล้ว บัดแล้ว
ร้านของพี่เนี่ย ขายก๋วยเตี๋ยวเรือจ้า
ครับ
ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือลอยน้ำ
อ๋อ
นี่ต้องกินเลยนะ ร้านพี่เนี่ยมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร
เอกลักษณ์ยังไงอะพี่
อ้าวนี่ไง พอเอาเส้นก๋วยเตี๋ยวลงไปในตะกร้อเนี่ยนะแล้วก็ลวกลวกลวกเออ
โอ้โห ร้านพี่นี่ช่วยจริง ๆ เลย
ทำไมอะ
ก็ดูดิขายอะไรแบบลวก
อ้าว เฮ้ย มึงติดเครื่องแล้วอื้อหือไอ้นี่ปากดีนะ ติดเครื่องมารับมันไปดิ
พี่แจ้ลูกค้า เฮ้ยเขาเล่นไปเถอะนี่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นฟังจ้ะคือลวกลวกลวกเสร็จแล้วนะ ไม่เสิร์ฟธรรมดา จะโยนขึ้นไปลอยฟ้า แล้วให้ลูกค้าไปรับ
ๆโอ้โห เอาชามวิ่งไปรับ
เอาหน้าไปรับ
ฮะเอาหน้าวิ่งไปรับทำไมเหรอพี่
ก๋วยเตี๋ยวร้านพี่มีคอลลาเจน
อ๋อโอ้โห
อืม
ผมชอบมากเลยร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านพี่เนี่ย
เออ
ผมอยากเห็นมานานแล้วไอ้เส้นลวกๆแล้วลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วเอาชามมารับเนี่ย เออ ว่าแต่ทำไมร้านพี่ไม่ชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเรือลอยฟ้า ตั้งชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลอยน้ำทำไมอะ
เอ
บอกเขาไป
้ยก๋วยเตี๋ยวเรือก็นี่แหละก๋วยเตี๋ยวเรือลอยฟ้า คือพี่จะลวกเส้นลวกลวกเสร็จแล้วพี่จะโยนปุ๊บเส้นมันจะลอยอยู่บนฟ้า แล้วถ้าเกิดรับไม่ทันมันก็จะลอยอยู่ในน้ำ
อ้าวแล้วเวลาผมกินน่ะ
เวลาจะกินก็ไม่ยากก็ว่ายไปแบบปลาสวายไงว่ายไปพอเจอเส้นปุ๊บค่อยๆตอดอย่าให้เส้นมันแตกกันแล้วกัน
อะน้องสองคนพร้อมจะไหว้หรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมครับ
อ่าพร้อมจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือยังจ๊ะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะ
อ่าร้านพี่นี่มีหลายขนาดนะ มีชามเล็กกับชามใหญ่เอาแบบไหน
ชามเล็กนี่เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ชามใหญ่
สี่สิบ
งั้นผมเอาชามเล็ก
ชามเล็กหมดเหลือแต่ชามใหญ่
งั้นเอาชามใหญ่มาพี่
ชามใหญ่เนอะเอาแบบไหนจ๊ะ
ครับ ผมเอาเล็กสดตับ
เล็กสดตับส่วนหนู
ใหญ่สับตด
เออ เส้นใหญ่หมูสับแล้วก็ตับสดหรือเปล่าลูก
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
อะแบบนั้นนะเออเดี๋ยวแต่ลูกค้าเนี่ยบางทีชอบไม่เหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ไม่ใส่อะไรบอกเลยนะ
ผมไม่ชิ้น ไม่บุ้ง ไม่หมู
อะ
ไม่ชิ้น ไม่บุ้ง ไม่หมู ไม่ตับ ไม่งอก ไม่สด ไม่เปื่อย ไม่กินละ
อันนั้นกลับบ้านเฮ้ยจะกินอะไรล่ะลูก อย่าเล่นสิจ้าเอาจริงๆ
ผมเอาเส้นเล็กครับ เล็กแห้ง
เส้น เล็กแห้งพี่แจ้
ครับ
ฮะ
เล็กแห้ง
ได้เล็กแห้งโอเครอแป๊บหนึ่งเล็กแห้ง
อ่า เออ
อืม
โอ้ยเยอะเลย
ให้เยอะลูกค้าใหม่มาต้องให้เยอะ
เฮ้ยพี่เดี๋ยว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 
อะไรไอ้น้องอะไร
อะไรของพี่เนี่ย
ทำไม
ผมสั่งเล็กแห้ง
มันก็ใช่ไง
เอาแล้วพี่เอาไปลวกทำไมลวกเส้นมันก็เปียกกันสิ
บัดแล้วบัดแล้ว
ผมจะกินเล็กแห้ง
เล็กแห้ง
ครับ
เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ทำให้ใหม่กันแล้วกัน เออ อะ
เอาใจลูกค้าอะ
อืมเอาเล็กแห้งนะ
เล็กแห้ง
ไม่ต้องลวกนะ อืมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันไอ้คนกินแบบนี้
อืม ได้ยังพี่
อะ เอาไป
ได้แล้วจ้า เส้นเล็กแห้ง เอากินซะ
ครับ
โอ้โห
โอ้อะไร
เออพี่ทำไมเส้นร้านพี่มันแข็งอย่างเงี้ย
อ้าว ก็ไม่ให้ลวกมันก็ต้องแข็งสิวะ
เอาไง เอาไง แฟนพี่ขึ้นแล้วด้วยนะ
งั้นผมว่าลวกดีกว่าครับ
ลวกใช่ไหม
ลวกครับ
โอ้อย่าให้เขาโมโห
เอาไป
โมโหยิ่งเขายิ่งหน้าเหี่ยวขึ้นทุกวันทุกวัน หยอกเล่น เดี๋ยวคืนนี้จัดให้ชุดใหญ่
บันแล้วบันแล้ว
บันแล้วบันแล้ว
เดี๋ยวเอาเป็นเส้นเล็กน้ำ
ใส่น้ำด้วย
โอเค เดี๋ยวพี่จะลวกให้ใส่น้ำเส้นเล็กน้ำอ่า
ใส่น้ำ อะ
รับรองอร่อยร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวลอยฟ้านะ ถ้าเกิดใครมากินก็มาก่อนนะก็จะได้กินใครมาทีหลังอดกินเลยนะร้านเนี้ย
อืม
อืม
ขายหมดเร็วเหรอะคะ
อ่า เออ
อะโถ
อะไร
น้องอุตส่าห์ส่งให้นึกว่าจะมีมุก
ไม่สมาธิพี่มูแต่ลวกเส้นอยู่
อ๋ อ
เส้นเล็กน้ำนะ
เล็กน้ำครับ
โอเค รับรองอร่อยแน่นอน
เฮ้ย พี่พี่พี่เฮ้ย
อะไรไอ้หนู
ทำไมพี่ไม่เอาน้ำในหม้อแล้ว
อะไรนะ
ไม่เอาน้ำในหม้อแล้ว
อ๋อ ก็น้ำในหม้อก็เอามาจากคลองนี่แหละ
ฮะเอาแล้วมันจะกินได้ยังไงแล้วนะ
ไอ้หนูเอ้ยน้ำเนี่ยสะอาดรู้ไหมน้ำเนี่ยมีออย
อะไรออย
มันผ่านมาจากอยุธยา
ตกกระปรกอย่างนี้จะไปกินได้ไงเนี่ย
ไม่สกปรกกินได้อะพี่แจ้ลองกินให้ดู
กินได้ นี่อืม
อืม
ไป
ได้แล้วจ้า อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้านพี่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวไม่ธรรมดา เสิร์ฟก็ไม่ธรรมดา
เสิร์ฟยังไงครับ
ได้แล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเล็กนะ
เออเออพี่คะพี่คะเสิร์ฟแบบปกติได้ไหมคะ
พี่ถนัดฝั่งนี้
อะไปไปฝั่งนู้นลองไม่ถนัดดูค่ะ ลองดู
อ๋อให้เสิร์ฟฝั่งไม่ถนัดอ๋อได้
ค่ะลองดู
ได้แล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวเล็ก
พี่ทำไมก๋วยเตี๋ยวร้านพี่ไม่มีหมูไม่มีลูกชิ้นให้ผมเลยเนี่ย
อ๋อลืมบอกไปของพี่ก๋วยเตี๋ยวมังสวิรัตลูก เอาอะไร
เล็กน้ำ
เล็กน้ำอ่าได้
อ่าทำไปทำไป แป๊บนึงนะจ๊ะจะปรุงเลยจ้ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออถั่วงอกใส่ไปในนี้ อะไร
แย่แล้วแย่แล้วทุกคนทุกคน
อะไรวะ
คุณนายงูจงอางมาแล้ว
อะ
คุณนายงูจง
อะคุณนายจงอางมาแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปเร็วไปเร็วโอ้ยตายทำไงดี อ้าว อุ้ยตาย สวัสดีค่ะคุณนาย
สวัสดีย่า
ทำผมทรงใหม่เหรอคะ มีไฮไลท์สีขาวแซมด้วย
ไฮไลท์บ้าอะไรเส้นก๋วยเตี๋ยวเต็มหัวเลยเนี่ย อยากจะรู้นะใครทำใครทำมันต้องได้รับกรรมเดี๋ยวนี้
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวนะผมเป็นคนทำเพราะผมลวกๆใส่นี่แล้วเส้นหายไปไหน
ก็อยู่นี่ไงเส้นแก
อะไรนะ
นี่เส้นแก
อุ้ยคุณนายอย่ามาใส่ร้ายผมนะครับ นี่ไม่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยว เมื่อกี้คุณนายเดินข้ามสะพานมาใช่ไหม
ใช่
นั่นไง นั่นไง มันเป็นที่ของพญานกอินทรีทอง นี่แสดงว่าตอนคุณนายเดินผ่านมา นกอินทรีทองเนี่ยมันขี้ใส่หัวคุณนาย รู้ไหมคุณนายจะมีโชคมีลาภจะรวยจะเป็นเศรษฐี ถ้ามีผัวก็ผัวรักผัวหลงเลยล่ะ
หยุดเลย แกนึกว่าฉันเชื่อเรื่องพวกนี้เหรอ งมงายเฮ้จัดการ
ไปตบมันเหรอคะ
เอาขี้นกอินทรีทองออกจากหัวฉัน
เออเอ้าคุณนายไหนบอกว่าไม่เชื่อเหรอคะ
ฉันไม่ได้เชื่อคำของมัน แต่ว่าแกจะปล่อยเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่บนหัวฉันเหรอเอาออกเลย
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะ เตรียมมาแล้วค่ะ
เอา
เอาเอาเอาเขย่าสิคะเขย่าเขย่า
เนี่ย
อะ
บ้า ดูมันทำกับหัวฉันสิ นี่แกเป็นคนใช้ฉันนะ
ใช่ค่ะ
มาเขย่าหัวคุณนายอยู่เนี่ย
เอาเอาเอาลงสิคะ
เอาเอาออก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 
เกือบเดี๋ยวก็ซวยหรอกพี่แจ้อืมเออคุณนาย
เดี๋ยวไปออกที่บ้านกันได้ปะ
เออเออใจเย็นๆนะคะว่าอย่างนี้ละค่ะสวยดีแฟชั่นใหม่เออมาเก็บค่าเช่าเหรอคะ ก่อนจะเก็บเออก่อนจะเก็บตังค์ทานก๋วยเตี๋ยวก่อนไหมคะ
ไม่
จะได้ใจเย็นๆ
อ๋อเอาก๋วยเตี๋ยวมาบังหน้าเหรอ
ค่ะ
โอ้ยฉลาดนะมีเส้นอะไรบ้าง
เส้นเล็กเส้นใหญ่มีขาวแล้วก็มีเหลืองค่ะ เอาเส้นอะไรคะ
เอาเกาเหลา
แล้วจะถามทำไมว่ามีเส้นอะไรบ้าง